สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เงินทุกบาทของท่านที่อุทิศ ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมบริจาคได้ที่ 7-Eleven และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสา
เฮ้ย ดูสิ ต้องเก็บขวดอีกตั้งหลายขวด กว่าจะได้ตังค่ารถไปโรงเรียน ทำไมพวกนางเอนางเมนางเบล มันไม่เห็นยากลำบากแบบเราเลย มีทั้งตังซื้อเครื่องสำอาง กระเป๋าใหม่ๆ ปากกา ดินสอ อยากมีแบบคนอื่นเขาบ้างแต่ก็ไม่มี แต่ก็สงสารนางพัดอีกคน ก็ลำบากเหมือนเราไม่ใช่น้อย ทั้งหางาน กว่าจะได้แต่ละขวด มันลำบากเหลือเกิน
เอาสวัสดี มีอะไรกันเหรอเด็ก
คุณครูค่ะคือว่าพวกหนูอ่ะมีเรื่องจะมาปรึกษาคุณครูค่ะ
ๆเรื่องอะไรเอ่ย
คือว่าเพื่อนของพวกหนูอะค่ะครูเนี่ยเขาขาดเรียนบ่อยมากเพราะว่าเขาอะไม่มีตังค์มาโรงเรียนกับครูค่ะ
คนไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ คนที่หน้าป่วยๆ อีสองคนนั้นนะคะ
นพกิจกับสยางกูลเจ้าค่ะอาจารย์
อ๋อคนที่เรียนเก่งๆสองคนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนเก่งแต่หน้าไม่สวยเท่าไหร่หรอกค่ะครู
คือก็ว่ามันก็ไม่เลวร้ายขนาดนั้นนะคะ
เขา ครูค่ะเขาไม่มาเรียนเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ
อืมใช่
เขาขาดเรียนไปเลยโดยที่แบบพวกเราไม่รู้สาเหตุเลยว่าเขาขาดไปเพราะอะไรน่าจะเป็น ทางการเงินบ้านเขาอะค่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะครูแล้วเนี่ยพวกหนูอ่ะก็เลยคิดว่าจะมาปรึกษาครูว่ามีทุนอะไรพอที่จะให้นางอีกไหมคะครูคะ
จริงๆครูว่าพวกเธอน่าจะไปปรึกษาครูที่ปรึกษาโดยตรงจะ ดีกว่าหรือเปล่า
อ๋อคือว่ากับครูที่ปรึกษาพวกหนูก็ไม่กล้าพูดค่ะเพราะว่าครูอ่ะเป็นครูที่ใจดีแล้วก็พวกหนูอ่ะสนิทกับครูมากกว่าครูที่ปรึกษาพวกหนูอีกนะคะครูค่
ใช่
ใช่
ะ
ครูทุกคนน่ะก็ใจดีทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ที่ดุที่ด่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดู กลัวไปเองหรือเปล่า
แต่ยังไงครูก็ต้องช่วยพวกหนูนะคะ เพราะว่าถ้าพวก
ค่ะ
ค่ะ
นางสองคนน่ะขาดเรียนบ่อยๆอย่างเงี้ย ผลการเรียนต้องแย่มากแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะยังไงเขาก็เป็นเพื่อนพวกหนู
ใช่
ใช่
คุณครู
ใช่
ค่ะ
คุณครูช่วยหน่อยนะคะ
ค่ะ
ได้เรื่องแบบนี้เดี๋ยวครูจะลองปรึกษา ครูคนอื่นๆดูว่าทางโรงเรียนเรามีทุนด้านนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เด็กครูคิดว่า
ค่ะ
น่าจะได้นะ
อืม
อุ๊ยจริงๆนะคะครู
คุยงั้
ได้เดี๋ยวครูปรึกษาคนอื่นๆดู
นพวกหนูฝากคุณครูด้วยนะคะ
ได้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากผมได้เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะยังไงก็ฝากผีสางสองตัวนั้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า ครับตั้งใจเรียนนะพวกเธอก็เหมือนกัน
ค่ะครู
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
จ้ะ
ไปพวกเราวิดีใจกับพวกนางจังเลย
ใช่นางสาวกับนางพัดอ่ะ
อุ๊ย
อย่างนี้มันต้องไม่เรียนต่อแน่เลยแก
มันได้ทุนแน่นอนเลยเนอะ
เออ